ก็อีกเรื่องดีๆนะครับที่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครทั้งส่วนราชการ และก็ส่วนท้องถิ่นนะครับและภาคเอกชนร่วมไม้ร่วมมือกันจะทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ ทางด้านของการปศุสัตว์ ของเราดีขึ้น
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
รองครับเราเล็งเห็นวิถีของ พี่น้องเกษตรกรณวันนี้วันนี้บนผืนดินไทยเนี่ย เราต้องการช่วยเขามากน้อยแค่ไหนครับรองผู้ว่าครับ
มีหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่การที่จะต้องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรต่าง ๆ เนี่ยนะครับไม่ให้ประสบปัญหา ซึ่งตรงนี้ทางปศุสัตว์จังหวัดนะครับของสกลนครเนี่ยก็พยายามอย่างยิ่งยวด เพราะปรากฏว่ามีอุปสรรค ในขณะนี้ไม่แพ้โควิดของเรานะครับ ก็คือลัมปีสกินนะครับระบาดในสัตว์โคกระบือต่างๆ จังหวัดสกลนครไม่น้อยหน้าใครครับพันกว่าตัวเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่กำลังจะเสียชีวิตกำลังเป็นโรคเนี่ยต้องรีบป้องกันรักษา นะครับ ซึ่งทางปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็ทางจังหวัดสกลนคร โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์นะครับ ก็ระดมทุกฝ่ายให้ความช่วยเหลือนะครับ มีทั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ มีทั้งภาคเอกชนทางไบโอแลมนะครับ แล้วก็ทางมทรนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตสกลนครนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ช่วยเหลือในการให้พี่น้องเกษตรกรสามารถจะฝ่า วิกฤตที่ตัวเองเจอนะครับ ซึ่งก็ทำให้รายได้การทำอะไรต่างๆนะลดลงนะครับ ความช่วยเหลือจากทางราชการเนี่ยที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย แล้ว ให้เงินช่วยเหลือไม่มากนะครับ ไม่มาก ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องพูดง่ายว่าช่วยตัวเองกันเป็นหลัก ก็ต้องพยายามกันอย่างยิ่งยวดครับ
ครับ กรณีวัวของเขาควายของเขานะครับเป็นลัมปี้สกินก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไปนั่งร้องไห้รอมันตายไม่ใช่เขามาพึ่งเราที่ศาลากลาง มาพึ่งเราที่ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัด เขาแจ้งได้เลย อย่างนี้ เรายินดีใช่ไหมครับท่านครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะได้รับการดูแลแนะนำช่วยเหลือโดยปศุสัตว์ครับซึ่งในระดับอำเภอมีปศุสัตว์อำเภอนะครับก็จะแนะนำให้ ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นแค่ไหนอย่างไร งัวควายเสียชีวิตอะไรแค่ไหนก็พิสูจน์ซากอะไรต่างๆกันนะครับแล้วถ้าต้องการความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยก็จะไปแจ้งยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพื่อขอรับความช่วยเหลือทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถ้ามีงบประมาณถ้ามีนะครับงบกลางอะไรต่างๆสามารถช่วยได้ก็ช่วยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่มากนักไม่มากนักก็คือรายหนึ่งไม่เกินสองตัวและตัวละก็ไม่เกิน สองหมื่น บาทตามอายุขนาดของงัวและควายนะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วส่วนที่เกินจะมีเยอะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยขณะนี้เรียนว่าก็ได้ช่วยเหลือเกษตรกรไปเป็นร้อยตัวแล้วในในบางตัวนะครับก็ช่วยไปประมาณร้อยกว่าตัวแล้วเป็นเงินสองล้านกว่าบาทแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไม่ได้มีงบประมาณกันทุกแห่งนะครับก็ต้องรวบรวมแล้วก็ ส่งไปยังจังหวัดนะครับจังหวัดก็จะส่งไปยังส่วนกลาง เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือนะครับจากทางกรมต่อไปครับ
ก็ในในในส่วนของปศุสัตว์จังหวัดนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าข้อมูลที่เผยเนี่ยมันอาจจะไม่ครบถ้วน บางคนก็ไม่กล้าและข้อมูลอาจจะตกหล่นไปอันนี้ท่านพอจะบอกได้ไหมครับ
ครับตัวเลข ในสัตว์ที่เสียชีวิตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโคกระบือในจังหวัดสกลนครนะครับตอนนี้ มีเป็นจำนวนพอสมควรนะครับตอนนี้ว่าเราสามารถที่จะระงับยับยั้งเอาอยู่นะครับซึ่งยอดของสัตว์ ที่เสียชีวิตลดลงเป็นอย่างมากนะครับก็ต้องขอบคุณ ทาง จังหวัดโดยเฉพาะยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลชนวัฒน์นะครับท่านรองผู้ว่าแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับถ้าเกิดไม่ได้การร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้นะครับก็คิดว่าโรคนี้น่าจะเอาไม่อยู่แต่วันนี้ จังหวัดสกลนครนั้นเราเอาอยู่นะครับสำหรับโรคนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนด้วยครับ
ยังไงยังไงแล้วก็
เอาอยู่
จากแค่ไหนอย่างไรก็
เอาอยู่
เพราะเราคน
สกลนคร
มีอะไรต้อง
ช่วยเหลือกัน
แม่นบอ
แม่น
<laughs> <laughs> โอ้คนละสกลนครวันนี้แน่นอนจริงๆพี่น้องเชื่อผมเชื่อผมนะครับ ผมไม่นอนหลับผมจะมาช่วยคุณ อาตาดาดาตาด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 า ตา ดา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  ผมเป็นรองผู้ว่ากับผมออกหน้ามาเกื้อหนุน ปศุสัตว์ก็เป็นพวกคุณไบโอก็หนุนมาช่วยเรา ตาดาดาตาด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 า ตาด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 าตามตามตาม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ